ไม่
ลองอ่าเด็กๆเห็นอะไรลูกเด็กๆเห็นอะไรบ้าง
เห็นหยดน้ำมีหยดน้ำ
อ๋ออ่ะ
ดอกบัว
มี
ดอกบัว
มีดอกบัวด้วยเหรอ อ่า อ่ะเด็กๆพูดตามลูกการทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องหยดน้ำศึกษาปรากฏการณ์แรงตึงผิว ทีนี้ก่อนที่เราจะทำการทดลองเดี๋ยวครูเล็กขอถามเด็กๆหน่อย เด็กๆเคยเห็นแอ่งน้ำไหมลูก เคยเห็นสระน้ำไหมคะ บางทีเราจะเห็นแมลงตัวเล็กๆ มันสามารถเดินอยู่บนอะไรได้คะอืมเดินอยู่บนผิวน้ำทำไมมันถึงเดินได้ลูก
มันไม่มี
อ่า น้องสกาย น้องสกายลองคิดซิว่า เด็กๆลองช่วยกันคิดว่าทำไมมันถึงเดินอยู่บน อ่ะ เดี๋ยวเราใช้วิธียกมือเนาะถ้างั้นถ้าหนูตอบพร้อมกันคุณครูเล็กได้ยินไหมคะ
ไม่
ไม่ได้ยิน อ่ะ เดี๋ยวครูให้น้องเฟสตอบก่อนอ่ะน้องเฟสทำไมมันถึงเดินอยู่บนผิวน้ำได้ลูก
น้ำลอย
น้ำมันลอย
หนูรู้
อ่ะน้องออก้าทำไมเดินได้ลูก
เพราะว่ามันมันไม่จมแล้วก็มันจะแล้วมันก็ไอ้นั่นแบบ
อ่ะมันไม่จมน้องออก้าบอกมันไม่จมใช่ไหมคะ อ่ะน้องไซมอนลูก
มันมีแรงอยู่
มันมีแรงผิว มันมีแรงผิวเออเกือบถูกแล้วนะ มันมีแรงแสดงว่าข้างบนน้ำมันเป็นไงนะ
คุณครูคะหนู
อ่ะน้องคารินลูก
หนูนั่งไม่ได้
หนูนั่งไม่ได้เอาขยับเลื่อนนิดนึง น้องเป็นอะไรลูกอ่ะน้องน้องน้องเกดลองโปรดตอบลูก มันเป็นยังไง อ่ะขออีกคำตอบหนึ่งมีไหม พอมีไหม
ไม่มี
อ่า เด็กๆคิดว่าตัวแมลงมันตัวเล็กหรือตัวใหญ่คะ
ตัวเล็ก
ทีนี้พอตัวมันเบา มันก็เลยเป็นไงคะ เออ น้องออก้าบอกตัวมันเบา แล้วทีนี้มันทำไมไม่จมเนี่ยเดี๋ยวเราจะทดลองกัน
มันลอยตัวเล็กตัวเล็ก
อ่ะ ดูนะ เดี๋ยวครูเล็กจะให้เด็กๆดูรูปนี้
มัน มันมีผิวอยู่ข้างใน
เดี๋ยวครูเล็กขออนุญาตวางก่อนเนาะอ่ะเด็กๆลองนั่งตัวตรงๆลูก เดี๋ยวเราจะได้มองเห็นนะคะ
ตัวตรง
อ่ะ เด็กๆลองดูภาพนี้ลูก อ่าก๊อกน้ำก๊อกน้ำก๊อกนี้ทำไมมีอะไรหยดออกมาลูก มีหยดน้ำเราเรียกมันว่าหยดน้ำหยดออกมาใช่ไหมคะ หยดออกมาจากก๊อกน้ำเด็กๆดูนะ ลักษณะของหยดน้ำเป็นยังไงดูนะ อ่า ดูนะคะ
มันเป็นวงกลมด้วย
เป็นวงกลมเด็กๆจำให้ดีนะ เดี๋ยวเราจะทดลองทำเจ้าหยดน้ำนี้จริง ๆ ด้วยนะคะ อ่า
อันนี้วงกลมเลย
ดูนะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ หยดน้ำมีลักษณะต่างกันไหมลูก
มันมีวงกลมข้างล่าง
ต่างกันไหมคะ อ่า เก่ง อ่ะน้องน้องเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กนราทิพย์นราทิพย์หันมาลูกน้องดูหยดน้ำสิลูกมันเป็นยังไงมันมีลักษณะยังไงบอกคุณเลยสิคะ มันกลมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ลูกบอก อ๋ออ่ะน้อง มันจะล้นทำไมมันถึงล้นล่ะคะ อ่าน้องน้องเขียนตอบสิลูก
มาเต็ม
มันเต็มแสดงว่ามันรวมกันเป็นไงคะอ่านี่เห็นไหมคะ หยดน้ำไม่ได้เกิดจาก หยดน้ำไม่ได้เกิดจากก๊อกน้ำอย่างเดียว มันอยู่ที่ไหนได้อีกลูก อ๋ออ่า เดี๋ยวยกมือ อ่าน้องออนิวค่ะทำไมมันถึงเกิดหยดน้ำที่อื่นได้ล่ะลูก
ฝนตก
ฝนมันตก อ่าใช่แล้ว ฝนมันตกแล้วน้ำมันทำไมกลายเป็นหยดน้ำได้ล่ะลูก อ่า น้องไซมอนตอบ
ฝนตกครับ
ฝนตก น้ำมันก็เลยไปอยู่ที่ไหนคะลูก
ไป
อ่าน้ำอยู่บนใบไม้ อ่า น้องโปรดตอบครับ น้ำอยู่ที่ไหนคะ
ไปนะ
ใบไม้ มันก็เลยไหลลงมาใช่ไหมคะลูก อ่า เมื่อไหลรวมกันเยอะๆเกิดอะไรขึ้นคะ โอ้หยดน้ำเล็กๆ รวมกันกลายเป็นอะไรล่ะลูก อ่ะ เด็กๆพูดตาม หยดน้ำหยดเล็กๆ ไหลรวมกัน กลายเป็นแอ่งน้ำ ทีนี้เด็กๆพร้อมจะดูการ เด็กๆพร้อมจะดูการทำหยดน้ำหรือยังลูก เดี๋ยวเด็กจะรู้ว่าทำไมแมลงมันเดินบนผิวน้ำได้ อ่า เดี๋ยวทำไมมันถึงเบาแล้วทำไมมันไม่จม นี่แหละ พร้อมไหมคะลูก อ่ะ เด็กๆนั่งขัดสมาธินั่งตัวตรงตรงนั่งตัว พร้อมนะคะ นั่งตรงตรงค่ะลูก อ่ะเด็กๆพูดตามกิจกรรมการทดลอง เรื่องหยดน้ำ มีอุปกรณ์อะไรบ้างเด็กๆพูดตามนะคะ อ่ะเด็กๆแว่นขยาย กล่องพลาสติก จานพลาสติกอ่าจานพลาสติก อันนี้ใครรู้จัก อ่า มีบางคนรู้จักเด็กๆพูดตามหลอดหยดอ่า มีน้ำอยู่ในนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวครูเล็กอธิบายวิธีการทดลองก่อนให้เด็กๆดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ออกมาทำนะคะ คุณครูคุณครูเล็กจะเติมน้ำลงไปในกล่องพลาสติก แล้วสาธิตการทำหยดน้ำให้เด็กๆดูค่ะ หยดน้ำไม่ได้ไหลจากก๊อกน้ำหรือปลายของใบไม้ได้อย่างเดียว แต่มันจะมาจากที่ไหนได้อีกเด็กๆดูนะเด็กๆพร้อมไหมคะลูกพร้อมไหมคะอ่ะใครพร้อมมานั่งตัวตรงๆนะ คุณครูเล็กค่อยๆเทนะคะทำไมคุณครูต้องเอาผ้าผ้าขนหนูวางรองไว้ลูกเด็กๆอืมมันจะเปียกน้ำเนาะคุณครูก็เลยต้องเอาผ้าวางไว้นะคะ เพื่อไม่ให้
อยู่
อ่ะตอนนี้ครูเล็กเติมน้ำไปแล้วนะคะ
ก็ตกใจ
ขอดูมือของหนูหน่อยเด็กๆนั่งตัวตรงตรงๆนะลงไปในน้ำนะ แล้วให้เด็กๆลืมตาเป่งเลยนะ สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้น จุ่มลงไปนะคะ จุ่มเบาๆเห็นไหมคะคุณเล็กทำแรงๆไหมไม่แรงเอามือลงค่ะลูกเอามือลงก่อนนะคะ ให้สังเกตก่อนดูดีๆนะ เพราะเดี๋ยวเราจะวาดเจ้า หยดน้ำลงไปบนใบงานด้วยนะคะเด็กๆ เห็นอะไรคะ
โดดโดด
อ่า อีกรอบหนึ่งดูนะ
โดดโดด
เห็นไหมคะ เด็กๆเห็นอะไรลูกลองตอบสิคะ
โดด
น้ำหยดลงจากที่ไหนลูก
มือ
ที่มือ ที่มือเหรอลูก อ่ะที่มือแล้วลงไปที่ไหนคะ
ลงน้
เออ ลงไปกลับไปรวมกันในน้ำเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเจ้าหยดน้ำพวกเนี้ย ถ้ามันไม่ได้หยดลงที่เก่าแล้วคุณครูเอามันมาหยดลงในนี้ จะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆอยากรู้ไหมอ่ะทีนี้เด็กๆดูนะ เวลาที่ครูทำการทดลองเสร็จแล้วครูเล็กทำแบบนี้ แบบนี้เพื่อให้น้ำมันเป็นไงคะแห้งครูเล็กสะบัดมืออย่างนี้ไหมไม่ เพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นไงลูกเปียกเนาะอ่ะทีนี้ หยดน้ำนอกจากเกิดจากก๊อกน้ำที่มันปิดไม่สนิท เกิดจากใบไม้ที่มันไหลลงปลายลงมาใช่ไหมคะ มันก็เกิดจากที่มันไหลอยู่ที่อะไรได้ลูก นิ้วมือเนาะ นิ้วมือนะคะ ทีเนี้ยเด็กๆคิดว่าเจ้าหลอดหยดเนี้ยมันทำหยดน้ำได้ไหมคะทำยังไงลองคิดซิทำยังไงฮะอ๋อ มีคนบอกว่าบีบข้างบน มีคนบอกว่าบีบข้างบนอ่ะงี้ เดี๋ยว น้องออก้าลองมาทำให้เพื่อนดูหนึ่งหลอดได้ไหมคะ อ่าน้องโปรดไม่ทำนะ อ่าเดี๋ยวต่อไปน้องโปรดหนึ่งหลอดนะ แล้วเดี๋ยวคนอื่นสังเกตนะลูกนะ อ่ะน้องออก้าเชิญ เดี๋ยวเวลาเราบีบค่อยๆใจเย็นๆค่ะ น้องออก้ามานั่งตรงนี้เด็กๆต้องนั่งตัวตรงๆเนาะ นั่งตัวตรงๆ เดี๋ยวจะให้เข้ามาสังเกต น้องออก้าค่อยๆบีบนะ แล้วก็ อ่า สังเกตนะลูกนะ ค่อยๆหยดลงไปทีละหยดสังเกต ลองทำเลยค่ะ อ่าไม่ต้องเชียร์ลูกเอาสังเกตนะ ดูนะคะอ่ะค่อยๆออก้าค่อยๆบีบไปลูก อ่าทีนี้อ่ะเอาหลอดหยดไปหยดไปที่ที่เดิมที่เดิม เดี๋ยวลองให้เพื่อนสังเกตเนาะว่าหยดน้ำมันมีลักษณะยังไงเนาะออก้าเห็นอะไรออก้าลองบอกเพื่อนสิ
เห็นมันเป็นลูกใหญ่
อู้ออก้าบอกว่าเห็นมันเป็น เห็นหยดน้ำเป็นรูปอะไรคะ ใหญ่ขึ้น เพราะเมื่อกี้นี้เราหยดไปกี่หยดคะลูกออก้าบีบไปหลายหยดไหมคะ หลายหยดอ่ะเก่งมากน้องออก้าไปนั่งที่ลูกเก่งมากอ่ะน้องโปรดเดินมาอ่ะคนอื่นนั่งตัวตรงๆเนาะลูกเนาะอ่ะน้องโปรดเอาจะใช้อะไรลูกใช้หลอดหยดหรือใช้มือดีคะใช้ใช้หลอดหยดหรือว่าใช้มือจุ่มดีลูกใช้หลอดหยดอ่ะใช้หลอดหยดหยดเลยค่ะ เด็กๆสังเกตที่เพื่อนหยดลงไปนะคะ หนูหยดบริเวณที่มันไม่มีหยดน้ำอยู่เนาะเอายกสูงนิดนึงลูกเพื่อนจะได้เห็น อ่า หยดไปตามที่ต่างๆเลยลูก หยดไปที่อื่นบ้างลูกอ่าอ่าหยดอ่าอ่าน้องโปรดลองส่องกล้องดูสิ เด็กๆนั่งให้เรียบร้อยนะลูกเนาะ เดี๋ยวครูเล็กให้เพื่อนส่องดูก่อนอ่ะเกิดอะไรขึ้นน้องโปรดบอกเพื่อนสิคะ น้ำมันใหญ่ขึ้ นเออใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกนะ ใหญ่ขึ้นกว่าที่ออก้าทำอีกใช่ไหมคะอ่ะน้องโปรดเก่งมากน้องโปรดไปหน้าที่เดี๋ยวขออีกหนึ่งคนนะคะอ่ะน้องเกลลองสิลูกบีบเลยค่ะลูกบีบเลยค่ะตามที่เราทำนะคะ บีบเลยลูกมั่นใจบีบเลยค่ะอ่าค่อยๆบีบลงไปค่ะลูกบีบลงไปตรงไหนก็ได้ค่ะยกขึ้นสูงๆเออค่อยๆดึงเอาหยดเลยโอเคเก่งมากค่ะน้องเกลลองอ่ะน้องเกลลองส่องดูซิว่าหยดน้ำที่รวมกันเป็นยังไงอ่ะอ่าได้ค่ะได้ค่ะ เป็นไงลูกบอกเพื่อนดิอ่ะอ่ะบอกเพื่อนดิคะหนูเห็นอะไรลูกอืมเก่งมากค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยอ่ะน้องไปนั่งที่ก่อนทีนี้อ่าน้องโปน้องโปดูเพื่อนอย่างนี้ก็ได้มันจะได้ไม่เมื่อยเนาะอ่ะโอเคไหมอ่ะทีนี้เด็กๆพร้อมจะฟังน้องพัชชาหรือยังอ่ะพัชชามานั่งนี้ต้องเงียบเนาะถ้าเราไม่เงียบเราจะได้ยินเสียงน้องพัชชาไหมคะ ได้ยินไหมลูกไม่ได้ยินอ่ะดังนั้นเงียบแล้วฟังพัชชาเห็นอะไรบ้างเห็นหยดน้ำมันเป็นไงลูก มันละลายเออเดี๋ยวเราสรุปร่วมกันเนาะพัชชาหยดน้ำเป็นยังไงนะ มันละลาย มันมันมันละลายเป็นหยดเล็ก ๆ หรือว่าหยดแบบไหนคะหนูลองบอกเพื่อนดิคะลูก แบบไหนคะ อ่า เพื่อนบอกว่ามันรวมกันเป็นหยดที่ใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นหยดน้ำหยดเล็ก ๆ เราจึงสรุปได้ว่าเป็นไงคะเด็กๆช่วยกันสรุปสิลูก เมื่อมันรวมกันมันจะเป็นอะไรคะ ใหญ่ขึ้น เอ๊ะแล้วก็มันมีลักษณะเหมือนมันเคลื่อนไหวได้ไหมพัชชาลองดูสิลูก อ่ะน้องเฟสมาช่วยเพื่อนสังเกตสิอ่ะพัชชาไม่ต้องไปก็ได้ลูกอ่ะนั่งลงน้องเฟสมาช่วยเพื่อนสังเกตสิลูก หยดน้ำมันเป็นยังไง มันไหลไปที่อื่นไหมหรือว่ามันอยู่ อยู่ที่เดิมลักษณะเป็นยังไงลูก ก้อนๆไหมอ่ะน้องน้องน้องฝนลองขยับมาอ่าน้องเบียร์น้องสกายมานั่งใกล้ๆพี่เอฟมาดูมาลูกอ่ะสกายมาดูดิแล้วอ่า มันเป็นยังไงอ่ะน้องสกายลองดูคนอื่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาค่ะมาทีละคนค่ะลูกน้องเฟสเดี๋ยวรอก่อนมันเป็นยังไงคะ มันใหญ่ขึ้นอ่ะโอเคเด็กๆเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เราสรุปได้ว่าหยดน้ำมันรวมกันเป็นยังไงคะลูกมันเป็นไง มันใหญ่ขึ้น แต่มันไม่ได้ไหลไปไหน แล้วข้างบนมันมีลักษณะเหมือนผิวเรียบเนาะ เจ้าแมลงมันก็เลยเดินอยู่ข้างบนได้ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าแรงตึงผิวอะเด็กๆพูดตาม ปรากฏการณ์แรงตึงผิวทำให้แมลง เดินอยู่บน ผิวน้ำได้นั่นเองอ่าเด็กๆเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเราหยดลงไปหนึ่งหยด แล้วพอเพื่อนหยดลงไปหลาย ๆ หยดเพื่อนบอกว่า บอกให้เพื่อนว่ามันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แสดงว่าหยดน้ำมันเป็นไงคะลูก มันไหลไปรวมกันอ่ะเดี๋ยวน้องพัชชามือลงก่อนลูกเดี๋ยวเมื่อยนะคะ มันไหลไปรวมกันใช่ไหมคะ มันก็เลยเกิดหยดน้ำที่เป็น ไงคะ ใหญ่ขึ้นนะครูส่งเบอร์ให้หน่อยนะ ทีเนี้ยอยากให้เด็กๆอ่ะบันทึกบันทึกผลอะไรเด็กๆพูดตามบันทึกผลการทดลองอ่าลงในกระดาษแผ่นนี้นะคะ ลงในใบงาน เด็กๆจำลักษณะของหยดน้ำที่คุณใช่ไหมคะ อ่าเราเห็นหยดน้ำที่เพื่อนทำไหมคะลูกทำทุกคนอยากทำใช่ไหมคะ อ่า งั้นใจเย็นๆ เดี๋ยวครูจะให้มาดูใกล้ๆเลยเนาะ เดี๋ยวพอหลังจากที่เราสังเกตเรียบร้อยแล้วทำเรียบร้อยแล้วเราจะบันทึกลงในไหนคะลูก ในใบงาน ดังนั้นทุกคนจะได้มาทำใกล้ๆ แต่เด็กๆต้องฟังใครคะลูก ฟังคุณครูเล็กก่อน เราถึงจะทำได้ครบใช่ไหมคะ อ่ะ ตอนนี้เด็กๆพร้อมหรือยัง อ่า พร้อมจะบันทึกหยดน้ำลงไปหรือยังคะ อ่า เมื่อบันทึกผลลงไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเรามีเวลาเหลือพอ เราจะออกมานำเสนอผลงานของเราด้วยนะ เด็กๆจะเอาผลงานของหนูรูปหยดน้ำของหนูมาโชว์หน้าห้องและเล่าให้เพื่อนฟังด้วย ว่าเราทำหยดน้ำไปกี่หยดตกลงไหมคะ อ่า เด็กๆเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะอ่าฟังเพื่อนนะ อ่าน้องโปรดชื่ออะไรบอกเพื่อนก่อน อยู่โรงเรียนอะไรครับพูดดังๆเพื่อนไม่ได้ยินลูกทุ่งสะเดาประชาสรรค์อ่าวันนี้น้องโปรดจะเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนฟังลูก การทดลองเรื่องอะไรนะคะ เรื่องอะไรนะไม่ได้ยิน เรื่อง เรื่องเรื่องหยดอะไรนะคะ อ๋อ เรื่องหยดน้ำที่เราทำการทดลองไปเนาะ อ่ะน้องโปรดลองเล่าบอกเพื่อนสิคะว่าเราใช้อะไรในการทดลองบ้างลูก มีอะไรบ้างคะแว่นขยาย มีอะไรอีกหลอดดังๆเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้ยินนี่อะไรครับ อ๋อแว่นขยาย หลอดหยดใช่ไหมอ่าอันนี้อะไรลูก น้ำในจานอ่าจานหยดน้ำลงไปในไหนลูก ในจานอ่ะบอกเพื่อนในจานแล้วเกิดอะไรขึ้นบอกเพื่อนก่อนอาหารมาที่น้องโปรดบอกว่าน้ำมันเป็นไงคะลูก รวมกัน เป็นไงคะรวมกันเป็นแอ่งน้ำเป็นไงลูก ใหญ่ขึ้น กลายเป็นแอ่งน้ำใหญ่ใช่ไหมคะ อ่าเก่งค่ะอ่าน้องโปรดหันไปมองเพื่อนๆหน่อยค่ะ อ่าโอเคเก่งมากนะคะอ่ะเดี๋ยวครูขออีกหนึ่งคนเนาะน้องไทเติ้ลเนาะพร้อมไหมคะน้องไทเติ้ลจับงานของตัวเองลูกอ่ะบอกหน่อยน้องน้องชื่ออะไรครับ ชื่อน้องอะไรครับ วันนี้น้องไทเติ้ลจะมาเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนฟังครับ การทดลองเรื่องอะไรนะบอกดีวิทยาศาสตร์เรื่องอะไรคะน้องน้องโปรดดูซิน้องโปรดหันมาดูของเพื่อนสิลูกเรื่องอะไรคะอ้าวหยดน้ำน้องไทเติ้ลทำยังไงบ้างลูกไหนเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย ใช้หลอดหยดใช่ไหมอ่าไหนหยดอยู่ตรงไหนคะหลอดหยดอยู่ตรงไหนชี้สิลูกเออใช้หลอดหยดทำอะไรคะบอกเพื่อนๆหน่อย หยดลงไปในไหนลูก
ใส่ใช่ไหม
หยดลงไปในไหนคะ
เดี๋ยวตรงในนี้
อ่าน้องออนิวดูสิคะเพื่อนใช้หลอดหยดหยดลงไปในไหนคะลูก อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้นลูกพอหยดลงไปในจานแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ น้องฝนดูของเพื่อนนี้เกิดอะไรขึ้นคะอ่ะเพื่อนๆช่วยกันดูสิลูกไตเติ้ลเขาบอกว่าเขาใช้หลอดหยดบีบน้ำแล้วหยดลงไปในจาน เออหยดน้ำมันรวมตัวกันเป็นไงลูก อ่าเป็นอย่างนี้ไหมเหมือนที่น้องไตเติ้ลทำไหมลูกระวงอ่ะเด็กๆเก่งมากตบมือให้น้องไตเติ้ลหน่อยค่ะตบดังๆหน่อยจะได้คนได้ยินอ่าเก่งมากค่ะ